เล่นกับใคร
หึ
เล่นกับใคร
เล่นกับพี่ชายแล้วก็น้องชาย
ไม่
ไม่แรง
เหนื่อย
ไม่เธอตามตามเธออยู่
โอ้โหถึงเปล่า
ก็แล้วแต่ดิ ถึง
ไม่
ถึงไหมเนี่ย
ถึงเปล่า
แน่ใจไม่ถึงหรอกข้ามถนนขนาดเนี้ย เอาตรงไหนไปถึง อืมไม่ถึง
ถึงเปล่า
ไม่มีคน
อืมไม่มีคน ยังไม่ได้เปลี่ยนปืนเลย
ไอ้บอ บ้านนี้เธอฟาร์มหมดแล้วอะดิ
บ้านไหน
บ้านที่เธอออกมาเมื่อกี้
อืม
โอ้ ไม่มีอะไรให้เลยเหลือไว้ให้หน่อยก็ได้โถ ไม่ได้เอาอโลกมา รู้สึกช้าไปหมดทุกอย่าง โอ้กระเป๋าหนึ่งยังเอาอีกเหรอ
อ้าว ไม่เอา
ขอยา โอ้ยบอกว่าขอยาไง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีข้างล่าง
โอ้ ไม่เอาก็ได้
มีกระเป๋าหนึ่งเอง
ยังไม่มีกระเป๋าจ้า เฮ้ย เป๋าไม่มีเด้อ
ลูกซองที่ไหนวะ กระเป๋า
ก่อนนั้นได้เกาะแล้ว โอ้ my god หาลูกซองอะไรอยู่ เนี่ย ตรงนี้มีซองซองยาว
เขาบอกกระสุนลูกซองแล้วมันเยอะเกินไป
อ๋อเหรอ กระสุนลูกซองสามแปดแล้วเนี่ย เธอใช้ซองอะไรอยู่
ฮะ
ใช้ซองอะไรอยู่
ซองยาวเฮ้ย เมื่อกี้เห็นกระเป๋าสองมันหายไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้จ้า
แม่เงียบเงียบยังเธอเก็บไว้แล้วเหรอ
เขาได้เป่าหนึ่งอยู่เลย
อยากฆ่าบอทแฮะ
มันไม่มีบอทนะเว้ย
ดูสิ
ดูยังไงบอท
อืม
อ๋อ ยาไม่มี
กระสุนไม่มีกระเป๋าไม่มี จะมีอะไร พีคกว่านี้ไหม เฮ้ยเธอคน
อยู่ไหน
โอ้ยเข้าหัว
โอ้ย ยังโอ้ยอยู่ไกลมากเลย ยังมีคน อยู่ไหน โอ้โห ไม่มีอารมณ์ด้วยแม่เอ้ย
คือ เข้าหัวสองเม็ดติดเลยปักปัก มาแล้วเนี่ย ไปฝั่งโรงงาน
โอเค สโคปสี่มาแล้ว
ฆ่าได้เหรอ
อืม ก็ไอตัวขาวเมื่อกี้ที่ยิงเธอใช่ปะ
เออ
น่าจะใช่อยู่
มันจะฆ่าได้ไง มีไอ้วอลนี่หว่าใช่ไหม
โอ้ย เธอซองควงสองทีก็ไปแล้ว ว่าแต่มันอยู่ไหนวะ โอ้ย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  มันอยู่ฝั่งโน้น มันอยู่ฝั่งที่เขาเพิ่งวิ่งมา
อยู่ข้างบนหอข้างบนหอ
เมื่อกี้มีสโคปสี่อยู่นะ ขอสโคปสี่ได้ปะ
มันน่าจะลงข้างล่างอะลงอุโมงค์ข้างล่างมั้ง
ขอสโคปสี่น้องน้อย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ย เจ๋ง สโคปสี่เก็บเสียง
ลงไหม อื้อหือเกราะแตกเลย
พันยาแป๊บ <laughs> เราจะปล่อยให้เพื่อนบวกไปนะ
กูต้องวิ่งตามเลยทีเนี้ย
เราจะหลบอยู่ตรงนี้คอยให้กำลังใจ เราเชื่อว่าเพื่อนสู้ได้
ทาง
อืม โอเค เออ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 โดนยิง เอาลั่นเฉย โอ้
ฆ่าได้หรือโดนล้าง
โดนลัด ตีนี้แม่งโหดจังวะ <laughs> โหดจริงๆเลยตีเนี้ย
อืม
ตกใจหมด แต่เมื่อกี้ลนๆว่ะ แต่ดี แต่ได้เก็บเสียงมาก็โอเค
เก็บคนยิงใจยิงให้หน่อย เก็บเต็มเต็มเลย บนป้อมหรือเปล่าวะ บนป้อมบนป้อมเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โอ้รถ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 
ป้อม ป้อมล้มแล้ว
เจ๋ง ขออนุญาตเก็บของ ไงอะคนนั่งดู
ไอ้เหี้ยเปิดเกมอื่นไว้ก็เลยไม่เบื่อเท่าไหร่
ไอ้ข้าได้สามตัวแล้ว
เฮ้ยเออออกออกนะเธอ
ยัง ทำไมเธอไม่อยู่เอาแต้มอะ
เอ้าแรงเหรอ
ฮะ
แรง
ไม่ได้แรงแต่ทำไมไม่อยู่เอาแต้ม ถ้าเธอไม่อยู่คือแบบแต้มเธอมันจะขึ้นเป็นแบบ ได้ damage เท่านี้นะ อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวได้เหรอ
แต่ว่า เออได้
อ๋อ
อย่าบอกนะออกแล้ว
ไม่ออกแล้ว จะออกไปส่งไอ้นี่ไง
ออกไปพร้อมกัน ก็ได้มาไอ้เหี้ยเกาะ คิดว่ากับระเบิดเพื่อน เกาะแตกเลย เลือดลดอย่างเยอะ ชิบหายเกือบตาย ยิงกันแล้วเหรอ
ดูหน้าไรเจียงนะ มาถามว่าพี่สักที อุ้ย แต่เจ็ดวันก็คุ้มอยู่
ดูน่ารักเหรอ
เออ คุ้มอยู่มาเจ็ดวันน่ะคุ้มอยู่ อืม ได้อยู่ได้อยู่มาเจ็ดวัน ยังไม่ได้ใช้ โจต้า กูสุ่มมึงหลายรอบแล้วนะ สัตว์เอ้ย สามสิบเพชรกูหายไปกับตา
โจต้า <laughs> อยากได้โจต้าเหรอ
อืมโจรู้ไหมอยากได้โจต้าได้อะไรมา
ได้อะไร
บัตรเวลสี่
หึ
ความใกล้เคียงของโจต้ามหายมวัด
อยู่พีคแน่เลยพวกนี้ อ่ะ โห แล้ววงบีบไปตรงลานโล่งด้วย อุ้ย airdrop ซากรถพัง ข้างหน้าสองคน อือหือไอวอลเต็มหน้าเลย หลบก่อน โอ้ไอวอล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  อ้อมมา เฮ้ยมันเสียงเสียงเท้าอ้อมมาแล้ว สวย ล้มสวยเลย เพื่อนสู้มัน อย่าล้มนะโหยเลือดเหลือนิดเดียว ล้มแล้ว ตายแล้ว
หมดตี้อะ
ช่วยท็อป เอ้ยชนะ อ้า ตาย ล้มเพื่อนยังไม่ทันชุบเลย โถ่เอ้ย น่าจะได้อยู่เป็นสามคนสุดท้ายอะไรวะ ชุบไม่ทันน่ะ โคตรเซ็ง
ใครตาย
เขาเนี่ยตาย